อากรรมอาหารสะอาด รสชาติอร่อย ริมทะเล ทะเลแบบอย่างนี้เนี่ย
เลลาไวอะกะ ในนี้ราไวย์นี่มันเป็นหมู่บ้านชาวประมงเก่า
อ๋อ โอ้ นี่เหมาะเลย จอดได้ จอดปุ่นได้
จอดได้นั่นแหละกรุงเทพ
จอดประเภทได้ แต่เราขับรถปิกมา
ต้องไปวนมา เนี่ยราไวย์แบบนี้มันเล่นน้ำได้มันเป็นเรือเนาะหาดราไวย์อ่ะ
อืม
เป็นท่าเทียบเรือเวลาไปเกาะพีพีไปอย่างนี้อาจจะต้องขึ้นทางเพเขา
เขตราไวย์ต้องใส่หน้ากากอนามัย
ลงเอวกันได้เหรอเดี๋ยววนรถมาก่อน
ลงอ่ะลงต้องต้องลง
แหลม
ที่นี่คือ หาดราไวย์ น่าจะเป็น ร่องเขาครับ ทำให้คลื่นสงบ แล้วก็สามารถที่จะเอาเรือมาจอด โดยไม่ต้องมีคลื่นเยอะนะครับ ไม่เหมือนหาดด้านนู้นนะครับ ที่เราไปเมื่อกี้ครับ คลื่นจะแรง เป็นเรือบริการนักท่องเที่ยวต่างๆ เป็นหาดที่มีคลื่นคลื่นลมสงบ น้ำก็ใสสะอาดอยู่ ต้นไม้ที่อยู่บริเวณข้างก็เป็นต้นหูกวาง ตรงเชือกที่ผูกเรือไว้เนี่ย ผมจะไปผูกติดกับต้นไม้ไว้นะ มีเจ้าของนั่งเฝ้าอยู่ ว่า ขึ้นมาจาก ทะเล ผูกเรือไว้ขึ้นมา แล้วเรา เชือกเนี่ยเอาซ่อนทรายไว้ จริงๆแล้วมัดอยู่กับต้นไม้นี่ นะครับ โบ๊ททัวร์เห็นไหม เป็นจุดบริการเรือให้แก่ กรุ๊ปทัวร์ต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูว่าบริการอะไรบ้าง นำท่านไปยังเกาะต่างๆราชาไอแลนด์ บอนไอแลนด์ พีพีไอแลนด์ กับ ไปเกาะต่างๆครับ เอาใช้บริการเรือที่นี่ แท็กซี่เซอร์วิส เกาะราชา โคลอน เกาะบอน นะครับ จุดนี้เป็น ร้านอาหารใกล้ริมหาด มีรถราวิ่งเยอะแยะ ขวักไขว่เลยครับ ส่วนมากเห็นเป็น คนไทย มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรือนำเที่ยวต่างๆ
เดี๋ยวค่อยซื้อค่ะครับ ไปที่อะไรเปล่า ไปที่